สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐครับและสำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนซึ่งจะนำเสนอเนื้อหาเพื่อสร้างการรับรู้การขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ของสพฐคือเป็นองค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุขเพื่อส่งตรงข้อมูลถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้ครับเช่นเคยทุกท่านจะได้พบกับผมเธียรัตน์รัตนถารับหน้าที่เป็นพิธีกรออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา แปดนาฬิกาครับ และในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ ค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ฮีโร่สระบุรี แซนด์บ็อกซ์โรงเรียนวัดขอนชะโงกเขียววิมลราชอุปถัมภ์จังหวัดสระบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง และต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ โรงเรียนต้นแบบการขับเคลื่อนคีตะมวยไทยเพื่อสุขภาพในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านบางคลองราชอุทิศจังหวัดสุโขทัยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่งไปรับชมกันได้เลยครับ
โรงเรียนวัดขอนชะโงกจัดการอบรมกิจกรรมค่ายเยาวชนรักพงไพรฮีโร่สระบุรีแซนด์บ็อกซ์สนับสนุนโดยโครงการ ซี พี เมจิ รักป่ารักน้ำ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความรักและหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติ และร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของตนเอง ผสมผสานแนวทางการเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ศาสตร์พระราชา โดยการบูรณาการในรูปแบบ Active Learning ผ่านฐานการเรียนรู้ต่างๆ เช่น การใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ การประหยัดพลังงาน การติดตามคาร์บอนฟุตปรินท์ การแยกขยะเพื่อรอยยิ้ม และการปลูกต้นไม้ การเรียนรู้แบบนี้จะทำให้เด็กๆ ได้รับประสบการณ์ตรงจากการปฏิบัติจริง
สวัสดีครับ ผมคุณครูพงศกรสมบูรณ์ ครูจากโรงเรียนหินกองพิบูลอนุสรณ์วันนี้ผมได้พานักเรียนมาเข้าร่วมค่ายเยาวชนรักพงไพรฮีโร่สระบุรีแซนด์บ็อกซ์นะครับตามโครงการรักป่ารักน้ำสนับสนุนโดยบริษัท ซี พี เมจิจำกัด ซึ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมและโครงการที่มีประโยชน์ต่อทั้งตัวของนักเรียน และก็ของคุณครูนะครับที่เด็กๆจะได้นำความรู้ที่ได้รับจากการเข้าค่ายเยาวชน รักพงไพรนะครับในครั้งนี้ไปต่อยอดในการที่จะนำไปสู่การขยายผลกับชุมชน ซึ่งในกิจกรรมวันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมในรูปแบบ Active Learning นะครับเป็นฐานการเรียนรู้ในแต่ละฐานให้เด็กเข้าร่วมกิจกรรมในแต่ละฐาน ซึ่งก็จะได้ทั้งกระบวนการ ตามสมรรถนะของผู้เรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิดการแก้ปัญหานะครับการใช้ทักษะการสื่อสารเทคโนโลยีนะครับ ต่างๆนะครับเป็นต้นซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อตัวของนักเรียนที่จะนำไปต่อยอดแล้วก็ลงสู่ชุมชนอย่างแท้จริงครับ
ค่ายรักพงไพรทำให้ผมได้รู้เกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อม และทำให้ผมรักสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
สำหรับขยะเศษอาหาร ทางสระบุรีแซนด์บ็อกซ์เราก็รณรงค์ให้ทำ ถังขยะ รักโลก เป็นถังหมักรักโลกนะคะ เพื่อลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก และก็ ทำให้ ปรับปรุงคุณภาพดินได้ดี
โครงการนี้นะคะ นอกจากที่ทางสพฐจะได้รับความร่วมมือจาก สิบสาม องค์การหลักนะคะ ยังได้รับความสนับสนุนจากทางจังหวัดสระบุรีนะคะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และทาง ซี พี เมจินะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนต่อยอดให้โครงการกิจกรรมเยาวชนรักพงไพรที่มีวัตถุประสงค์ในการปลูกฝังนะคะ เยาวชนของเราให้มีจิตอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สามรักนะคะ วันนี้ก็ต้องเป็น โอกาสที่ต้องขอขอบพระคุณทางผู้ใหญ่ที่ได้เห็นความสำคัญในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยเริ่มที่การปลูกฝังให้กับลูกๆนักเรียนของเรานะคะ เชื่อมั่นว่ากิจกรรมในวันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้จังหวัดสระบุรีของเรานะคะ นักเรียนในจังหวัดสระบุรีของเราได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำไปใช้ในบ้านของเขานำไปใช้ที่โรงเรียนของเขา ตลอดจนนำไปใช้ในอนาคต เพื่อสร้างความมั่นคงและก็ยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมให้กับประเทศชาติของเราต่อไปค่ะ
ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้และขยายผลในโรงเรียนและชุมชนต่อไป เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับอนาคตอย่างแท้จริง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามารู้จักโรงเรียนบ้านบางคลองราชอุทิศรับรางวัลต้นแบบการพัฒนากายภาพที่ดี สู่คุณภาพที่ดีขึ้น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง โรงเรียนขนาดเล็ก
ใช่ค่ะ จิ๋วแต่แจ๋ว
งั้นเชิญรับชมได้เลยครับ
โรงเรียนบ้านบางคลองราษฎร์อุทิศได้นำนโยบายและจุดเน้นของสพฐเรียนดีมีความสุขและการขับเคลื่อนมวยไทยในสถานศึกษาโดยว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์กิดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในโครงการคีตะมวยไทยสู่นานาชาติมรดกไทยสู่มรดกโลกรวมทั้งนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่งด้วยรูปแบบ เอส เค ที วัน Happy Model กายภาพที่ดีสู่คุณภาพที่ดีขึ้นภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการบุญเกิดเผือกใต้ได้นำนโยบายและจุดเน้น การพัฒนากายภาพทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัย โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและธำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติ ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ ซึ่งสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า การเรียนเลิศล้ำ คุณธรรมนำหน้า การกีฬาเด่นดัง การเรียนเลิศล้ำ โรงเรียนได้พัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน เพื่อต่อยอดองค์ความรู้วิชาภาษาไทย ชุดต้นไม้พูดได้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง และได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงสุดระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ คุณธรรมนำหน้าโรงเรียนพัฒนาสมรรถนะทางจิตสงบมีสติ และพิธีไหว้ครูมวยไทยเทิดพระเกียรติ พิธีไหว้ครูมวยไทยศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมมวยไทย เคารพครู เคารพรุ่นพี่ รุ่นน้อง มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีความพอเพียง มีจิตอาสา สามารถประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว และรางวัลนวัตกรรม การปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติทั้ง สี่ ด้าน ระดับดีเยี่ยม การกีฬาเด่นดัง โรงเรียนได้ขับเคลื่อนมวยไทย ซึ่งตอบโจทย์ ซอฟต์พาวเวอร์ ด้วยกิจกรรมคีตะมวยไทย สร้างเด็กสุขภาพดีต่อยอดอาชีพระดับสากล ทำให้ได้รับรางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ประเภททักษะกีฬามวย และคีตะมวยไทย เหรียญทองชนะเลิศ สาม ปีติดต่อกัน จากการทำผลงานอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านบางคลองราชอุทิศ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลเกียรติยศ โรงเรียนต้นแบบการพัฒนากายภาพที่ดีสู่คุณภาพที่ดีขึ้น ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก โดยท่านวัลลภ วิบูลย์กูล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัย เขตหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมถอดบทเรียน Kick Off ตามโครงการของเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีคณะครูผู้บริหารสถานศึกษา ตัวแทนครูแต่ละโรงเรียนในศูนย์ประถมศึกษาอำเภอเมืองสุโขทัย วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนเป็นสถานศึกษาต้นแบบในการเรียนรู้สภาพจริง การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยมีผู้อำนวยการบุญเกิดเผือกใต้ เป็นวิทยากรบรรยาย และได้รับเกียรติจากท่านดร.ปกาพร พลายสัง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พิษณุโลกเขตสอง ประธานกลุ่มเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ประธานหน่วยพัฒนา ได้เยี่ยมชมและรับฟังการสรุปงานสถานศึกษาต้นแบบในการเรียนรู้ตามสภาพจริงของผู้อำนวยการสถานศึกษา ในนามโรงเรียนบ้านบางคลองราษฎร์อุทิศขอขอบพระคุณท่านวัลลภ วิบูลย์กูล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง ขอขอบพระคุณคณะคุณครู และผู้ปกครองนักเรียนทีมงานที่มีคุณภาพขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ โรงเรียนเราเรียนดี มีความสุข บ้านมัด สะกดครับ รับศึก สู้
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ วี ที อาร์ ของโรงเรียนวัดขอนชะโงก เขียววิมลราชอุปถัมภ์ครับกับค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาฮีโร่สระบุรีแซนด์บ็อกซ์ โดยมีการบูรณาการในรูปแบบของ Active Learning ผ่านฐานการเรียนรู้ต่างๆครับเพื่อให้นักเรียนนะครับได้เกิดความรักและหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติและร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นครับ และจาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนบ้านบางคลองราชอุทิศครับกับโรงเรียนต้นแบบการขับเคลื่อนคีตะมวยไทยเพื่อสุขภาพในสถานศึกษาเพื่อให้เด็กนะครับได้มีสุขภาพที่ดีสนับสนุนการสืบสานศิลปะการต่อสู้ประจำชาติจนได้รับรางวัลมากมายครับ และในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพโรงเรียนตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสองและต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ เมืองแห่งการเรียนรู้นำสู่เป้าหมายเรียนดีมีความสุขของโรงเรียนภูกระดึงวิทยาคมจังหวัดเลยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพูไปรับชมกันได้เลยครับ
โรงเรียนตาขุน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลเขาวง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีเขตบริการในตำบลเขาวง หมู่ที่สาม บ้านในทอน หมู่ที่สี่ ตลาดตาขุน หมู่ที่ห้า วังขุม หมู่ที่หก ถ้ำน้ำ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน สามร้อยห้าสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสี่ คน บริหารงานโดย ผู้อำนวยการ นางดวงแข ยอดแสง และรองผู้อำนวยการ นายเซน ร่มพฤกษ์ โรงเรียนตาขุน ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เข้าร่วมโครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ประจำอำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สิ่งที่โรงเรียนตาขุนต้องการพัฒนา คือ พัฒนานักเรียนด้านความรู้ ด้านทักษะ และด้านเจตคติ ให้ทัดเทียมกับโรงเรียนในตัวจังหวัด ได้รับการยอมรับให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ด้านที่หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสนับสนุนนักเรียน โรงเรียนมีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน มีห้องเรียนที่มีคุณภาพ มีสื่ออุปกรณ์ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ครูและบุคลากรมีทักษะด้านวิชาการ Academic Skill มีทักษะด้านการสื่อสาร มีทักษะด้านการพัฒนาสื่อการสอน และมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้านที่สาม ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารองค์กรที่ชัดเจน โรงเรียนมีการบริหารจัดการด้านทรัพยากรบุคคล วัสดุอุปกรณ์ การเงินงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ ด้านที่สี่ ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีหลักสูตรการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ด้านที่ห้า ด้านผู้เรียน ด้านความรู้ นักเรียนมีความรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ที่สูงขึ้น หรือสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ด้านทักษะ นักเรียนได้รับการส่งเสริมด้านทักษะ ดนตรีไทย กีฬา ศิลปะ นักเรียนมีผลงานโดดเด่น ได้รับการส่งเสริม พัฒนาทักษะอาชีพ และมีรายได้ระหว่างเรียน ด้านเจตคติ นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และวิธีการพัฒนาตนเอง โรงเรียนตาขุนใช้รูปแบบการพัฒนา ตาขุนโมเดล เป็นการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โรงเรียนตาขุนมีความมุ่งมั่นพัฒนานักเรียน ด้านความรู้ ด้านทักษะ และด้านเจตคติ ให้ทัดเทียมกับโรงเรียนยอดนิยมในจังหวัด และเป็นที่ยอมรับให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนตาขุน หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนที่เต็มไปด้วยความรู้และแวดล้อมธรรมชาติที่สวยงาม อีกหนึ่งโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เลย หนองบัวลำพู เป็นเมืองที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติลำดับที่สองของประเทศไทย ภูกระดึงวิทยาคม ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่โรงเรียน แต่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทุกคนต้องการไป เพราะเรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และห้องเรียนที่สร้างเพื่อให้นักเรียนของเราได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ และยังเป็นที่ตั้งของความเป็นเอกลักษณ์ ที่นักเรียนได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ
การทดลองนะครับหรือว่าการปฏิบัติการนะครับในทางด้านของเคมีหรือทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับที่มีความท้าทายมากนะครับทั้งในด้านของรูปแบบในการจัดกิจกรรมนี้นะครับต้องอาศัยอุปกรณ์นะครับหรือว่าสารเคมีในจำนวนมากนะครับเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมให้นักเรียนนะโดยใช้หลักการของเคมีย่อส่วนนะครับใช้อุปกรณ์จำนวนน้อยแล้วก็สารในปริมาณที่น้อยนะครับเพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้อย่างมีความสุขครับ
เปิดมุมมองสำหรับความคิดใหม่ๆ ด้วยการเรียนรู้โดยการลงมือทำค่ะ
ดนตรีเชื่อมต่อความรู้สึกและความคิด ให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกัน
ดนตรีเป็นพลังแห่งความสร้างสรรค์ เสริมสร้างวินัยและความมีจิตอาสา เล่นดนตรีให้มีความสุข เฮ้
สนุกกับการฝึกซ้อมและการพัฒนาทักษะความเป็นเลิศทางด้านกีฬา
ใช้เทคโนโลยีในการสร้างสรรค์และเรียนรู้ได้อย่างมีความเข้าใจและรู้เท่าทัน
ค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะ ได้ใช้สื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้และค้นคว้าอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ
นี่คือเมืองแห่งการเรียนรู้ที่ทุกคนมีโอกาสที่จะเติบโตและเรียนรู้อย่างแท้จริง เราเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และทุกคนที่มาที่นี่จะได้รับประสบการณ์ที่มีคุณค่า
ที่นี่ภูกระดึงวิทยาคมเป็นแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายและเรียนฟรี โดยรัฐเป็นผู้จัดจ้างครูและบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ เป็นผู้ดูแลใกล้ชิดแล้วก็ให้คำปรึกษาแก่ลูกๆนักเรียน ซึ่งแต่ละวันก็จะมีนักเรียนมาเรียนรู้ไม่ต่ำกว่าวันละพันคน นอกจากนี้ก็จะมีห้องศิลปะ ห้องภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน ห้องเรื่องของอาชีพ ประจำวันอาชีพ แล้วก็การเกษตรก็ดีนะครับฉะนั้นอีกทั้งมีห้องสมุดดิจิตอลที่กำลังพัฒนานะครับ แล้วก็ ดิจิตอลชุมชน นอกจากนี้โรงเรียนก็จะมีชุมนุม ให้นักเรียนได้เรียนรู้มากกว่า สี่สิบ ชุมนุม ใครที่ชอบดนตรีสากลก็ไปฝึกดนตรีสากล ดนตรีไทย ก็ไปอยู่วงกระพี้จันบานที่มีชื่อเสียงในชุมชนนี้นะครับ นักเรียนบางส่วนเนี่ยนะครับก็จะ มีความชอบในด้านการถ่ายภาพก็จะอยู่ชมรมผักหวานทีมนะครับ ซึ่งผักหวานทีมก็จะเป็น ชมรมที่มีชื่อนะฝึกนักเรียนได้ถ่ายภาพแล้วก็ถ่าย ตัดต่อวิดีโอได้รางวัลอย่างหลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ มายาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปี และก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดไปครับ
เมืองแห่งการเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยความรู้และความสุขที่เรารอคุณอยู่ภูกระดึงวิทยาคม
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ วี ที อาร์ ของโรงเรียนตาขุนกับ หนึ่งอำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ทางโรงเรียนนะครับได้เน้นการพัฒนาผู้เรียนและโรงเรียนให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐานตามบริบทของตัวเอง ให้เกิดความเท่าเทียม เพื่อสร้างโอกาสให้นักเรียนนะครับได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานครับ และจาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนภูกระดึงวิทยาคมครับ เมืองแห่งการเรียนรู้นำสู่เป้าหมายเรียนดีมีความสุข ทางโรงเรียนนะครับได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มที่และมีความสุขครับ และช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้พบกับเรื่องเล่าข่าวนักเรียน ในวันนี้ขอนำเสนอโครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน สอง สมานสุเมโธ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นไปรับชมกันได้เลยครับ
สุขาดี มีความสุข
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสอง สมานสุเมโธ
Welcome to ขอนแก่นวิทยายนทูสมานสุเมโธ School.
欢迎光临ขอนแก่นวิทยายนเออสมานสุเมโทเสเชียล
โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองสมานสุเมโธ มีการดูแลปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ โดยมีการปฏิบัติตามเกณฑ์ ห้าส สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะและสวยงาม ที่ตรงตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายการศึกษาและแนวทางในการขับเคลื่อน นโยบายสุขาดีมีความสุข สะอาด โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองสมานสุเมโธ มีห้องน้ำที่สะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีกลิ่นเหม็น พื้นห้องน้ำแห้ง ไม่เฉอะแฉะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำได้ สะดวก โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองสมานสุเมโท เรามีห้องน้ำที่ใช้สำหรับเพศชาย เพศหญิง มีทั้งแบบนั่งยองและแบบชักโครก เลือกได้ตามความถนัดและความสะดวกของผู้เข้า สบาย โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองสมานสุเมโท ทั้งครู นักเรียน และผู้ปกครอง สามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้โดยไม่แบ่งแยก เพราะห้องน้ำที่ดี สะอาดและปลอดภัย คือคุณภาพชีวิตที่ดีขั้นพื้นฐาน ที่เราทุกคนควรได้รับ และสบายใจทุกครั้งที่ได้ใช้งาน สุขลักษณะ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองสมานสุเมโท ห้องน้ำของพวกเรามีทั้งอ่างล้างมือ เจลล้างมือ กระดาษชำระที่หยิบง่าย ปลอดภัย ปลอดเชื้อ สวยงาม โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองสมานสุเมโท ห้องน้ำโรงเรียนเรามีการจัดบรรยากาศที่น่าใช้ จัดตกแต่งห้องน้ำให้สวยงาม เป็นสัดส่วน มีกลิ่นหอมอบอวล ไปด้วยกลิ่นหอมของธรรมชาติจากใบเตย และผลมะกรูด ทำให้สดชื่น และมีความสุขทุกครั้งที่เข้าใช้งาน ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณ พลตำรวจเอก เพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ให้นโยบายในการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาห้องน้ำ ด้วยโครงการสุขาดีมีความสุข และขอขอบคุณ นายพลสันพิมพ์ภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองสมานสุเมโท ที่เล็งเห็นปัญหา พร้อมทั้งได้แก้ไขและพัฒนาให้ดีกว่าเดิม โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองสมานสุเมโท สะอาด ถูกสุขอนามัย ดูสดชื่นสวยงาม เพื่อเพิ่มพูนความสุขให้แก่นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนดีมีความสุข โดยใช้หลักการทำดีทำได้ทำทันที จนมีห้องน้ำที่สะอาด น่าใช้มีมาตรฐานและพวกเราจะดูแลห้องน้ำแห่งความสุขให้น่าเข้าแบบนี้ต่อไป
สุขาดี มีความสุข
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ วี ที อาร์ ของโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองสมานสุเมโททางโรงเรียนนะครับได้นำเสนอโครงการสุขาดีมีความสุขมีการปรับปรุงนะครับซ่อมแซมห้องน้ำให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอเพื่อให้ห้องน้ำโรงเรียนนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานสะอาดสะดวกสบายถูกสุขลักษณะสวยงามตามเป้าหมายของโครงการครับคุณผู้ชมครับเรายังคงมีเรื่องราวดีๆนะครับจากนักเรียนโรงเรียนและคุณครูมาฝากทุกท่านอีกมากมายนะครับและก่อนจากกันไปในวันนี้ครับขอเชิญชวนให้โรงเรียนที่มีกิจกรรมเด่นคุณครูดีและนักเรียนเก่งครับได้ส่งเรื่องราวดีๆครับเพื่อเผยแพร่ผ่านรายการเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนโดยส่งเป็นไฟล์วิดีโอความยาวประมาณ สามถึงห้า นาทีได้ทั้งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา และสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษทั่วประเทศครับ โดยขอให้ส่งเป็นไฟล์วิดีโอมาตามที่อยู่อีเมลด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนของเราได้หมดเวลาลงแล้วครับ แต่เรายังมีเรื่องราวที่สำคัญนะครับมาให้ทุกท่านที่ติดตามกันต่อกับเรื่องเล่าข่าวสพฐหลังเคารพธงชาติอย่าพลาดการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมเธียรัตน์รัตนถาต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ